ไปปลุกผม
โอ้โหถือโอกาส
มา
เอาแยะแต่คนนี้ฉวยโอกาสตลอด
ฉันจะช่วยหมอเอง
หมอช่วยก่อนตอนเนี้ย
ฉันจะหาความจริงทั้งหมดในอดีต
ตรวจหน้าทีหน้าบวม
หลังจากนี้ก็ไม่
น่าจะกิน
ฉัน
ต้องแบก
โซเดียม
นอนน้อย
อะไรไว้คน
เยอะไปหน่อย
ฉันนอนน้อย
เดียวแล้วนะ
เฮ้ยฉากต่อไป
เฮ้ยตกใจหมด สารวัตรช่วยด้วยสารวัตรช่วยด้วย สารวัตรแต่ว่าอะไรวะ
มันห้าวดองดีนักมาคนเดียว
เฮ้ยเลือดอาบเลยอ๋อ
ตายซะเถอะ
หมอยังจะพูดอีกเหรอว่าไม่ได้เป็นอะไรมากอะ
เออ
เป็นหน่อย
ถ้าฉันมาช่วยคุณไม่ทัน
เป็นหน่อย
ถูกฆ่าไปเนี่ยทำไง
ทุกคนอย่าว่าหนูนะคะบทมันมาแบบนี้
เข้าใจไหมคะ
เอ้ยมาคงมาคะอะไรวะ
คุณหมอต้องทาครีมบ้างนะ
ใช่ค่ะ
ด้วย
ป่วยแบบจริง
เออ
ฉันเจอตำรวจที่ฉันสามารถพึ่งพาได้แล้วจริงๆ อยู่รอทำงานต่อสักหน่อยก็
อย่ายิ้ม